พอเราทำเรื่องแผนที่ภาษาของภาคเหนือตอนล่างทั้งเก้าจังหวัด เราก็ทำแผนที่ออกมาว่ามีกลุ่มชาติพันธุ์ที่พูดภาษาแตกต่างกันไปเนี่ยอย่างไรบ้าง ซึ่งอันนี้ก็หลายคนก็เอามา citation นะเพื่อที่จะมาศึกษาต่อว่ามีมีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เอกสารทั้งหมดก็อยู่ที่ห้องสมุดนะที่เราทำวิจัยกันไว้ในนามของ ตอนนั้นที่ไปกับประจักษ์นี่มันมสวถูกไหม นะวสเนี่ย ตอนที่วส ก็มสวต้นๆแล้วก็ช่วงที่จะเปลี่ยนผ่องถ่ายเดี๋ยวนั้นก็เคยทำวิจัยเรื่องภาษาพระร่วงคือทำภาษาสุโขทัยเพราะว่ามีความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสุโขทัยพูดไม่เหมือนกับคนที่อื่นนะคะ เวลาที่เขาพูดเนี่ยเจ็บเขาก็เป็นเจ็บ เจ็บใจ นะ กูจะตบมันให้ แล้วก็คำหยาบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีโทนที่ประหลาดก็ไปทำวิจัยตรงนั้น เรื่องภาษาและวัฒนธรรมนะคะ ตอนนั้นก็ไปทำกับบรรพต สุวรรณประเสริฐนะดรบรรพตเนี่ยตอนนี้ก็ไปสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอะไรเอเชียแถว ชลบุรีไปแล้วบรรพตเป็นคนหาดเสี้ยว ก็พาไปเก็บข้อมูลตรงนั้นก็เลยไปเจอผ้า นะคะ ผ้าทอของหาดเสี้ยวตอนนั้นเรื่องของตีนจกยังไม่ฮิตใช่ไหมคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันแลดูเป็นโลคอลไง เรื่องของฝ้ายเนี่ย มันก็แลดูเหมือนของคนคนพื้นถิ่นคนคนคนพื้นบ้านนะก็เป็นของชาวบ้าน ถ้าจะหากว่าจะเป็นเซเลบริตี้ไฮโซไฮซอต้องนุ่งผ้าไหมใช่ไหมคะแต่ว่าที่หาดเสี้ยวเนี่ยเขาทอผ้าฝ้ายก็ไปเจอลวดลายที่สวยงามเพราะฉะนั้นงานวิจัยชิ้นแรกนั้นก็ทำทั้งภาษาทั้งวัฒนธรรมก็ได้ลายตีนจกมาต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้จกที่ทออยู่ที่หาดเสี้ยวก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ตามยุคตามสมัยแต่มันก็ยังมีร่องรอยอยู่ ให้ให้รู้ว่ามันมีลายอะไรบ้างนะตอนตอนนี้เขาก็ปรับปรุงเปลี่ยน ก็มีความรู้สึกว่า เรื่องของการแต่งกาย ก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งเป็นตัวแปรอันหนึ่งที่จะแยกแยะให้รู้ว่าคนไทยเนี่ย มีกี่กลุ่มกี่เผ่ากี่เหล่าอะไรบ้างนอกเหนือจากภาษา นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยดิฉันก็คิดว่าถ้าเราจะศึกษาไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นตัวตนของเราเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องรู้จัก วิถีชีวิตซึ่งจะมีอยู่สี่อย่างปัจจัยที่แล้ว วิถีชีวิตจะมีห้าปัจจัยมันจะมีเรื่องของอาหารนะคะเรื่องของการแต่งกายเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของการบำรุงรักษาสุขภาพ และศิลปะความงามนะฮะซึ่งมันเป็นปัจจัยที่ห้า ชีวิตคนเรานั้นจะอยู่แค่ปัจจัยสี่ไม่ได้ มันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นความบันเทิงรื่นเริงใจ นะตอนนี้สิบโมงเนี่ยอาจารย์จิรวัฒน์ก็จะมีกิจกรรมร่วมกับที่โรงแรมภัทรานะก็จะมีเรื่องของ ศิลปะความงามหลากหลายจะมีทั้งเรื่องของ painting ใช่ไหมเรื่องของดนตรีเพราะวันนี้อาจารย์แนบเนี่ยก็จะมาสีไวโอลินแล้วมันก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่าพอมาสีไวโอลินแล้วก็จะมีคนอ่านบทกวีนะเพราะฉะนั้นนี่คือ holistic approach ความหลากหลายความรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวของวัฒนธรรมมันไม่ใช่ว่าเอ้ยเรื่องกินอย่างเดียวนะ มันแยกไม่ได้มันต้องดูตัวแปรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องเสื้อผ้าก็เป็นเรื่องอันหนึ่งอันนี้ก็เป็นเพียงการเริ่มต้นนะคะในการที่เราทำพิพิธภัณฑ์ผ้านี้ขึ้นมา แต่ว่าณวันนี้เนี่ยเราก็ได้พัฒนาขึ้นเพราะฉะนั้นโครงการของสถานอารยธรรมศึกษาเนี่ยก็จะมีให้ทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วก็เรื่องของการบำรุงสุขภาพของคนไทยตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็เทรนด์ว่าจะเป็นไปในอนาคตด้วยนะคะตรงนี้ก็จะต้องร่วมกันหลายๆฝ่ายหลายๆกลุ่มที่จะต้องมาทำงานเหล่านี้ด้วยกันเพราะฉะนั้นข้างหลังนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ความจริงแล้วก็เบียดบัง ห้องของท่านรองฝ่ายกิจการนิสิตความจริงตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นห้องของกิจกรรมนิสิตแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่มีอาคารเราก็มาขอ ปรับตรงนี้ ในปีนั้นเนี่ยจำได้ว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยได้มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้ท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคนะคะ รับเสร็จแล้วก็ประมาณ สองสาม ปีท่านก็ เสียชีวิต ลูกชายเนี่ยก็สนิทกันนะคือพันตรีสุรทัศน์บุญนาคเนี่ยท่านก็มาช่วยต่อตรงนี้เพราะฉะนั้นข้างบนที่เห็นนะคะก็จะเป็นเงินที่ได้จาก จิตร้านจิตรดา มาอินเวสให้เราส่วนหนึ่งแล้วก็บอกว่าโอเคถ้าอยู่มีเงินคืนนะอยู่ก็คืนถ้าไม่มีคืนก็แล้วไปแต่รู้สึกป่านนี้เราคืนนี่ยังยังจำไม่ได้ตรงนี้คนที่ทำต่อเนี่ยต้องมาดูนะว่าต้องศึกษาเรื่องราวนะก็ฝากกองกิจด้วยด้วยว่าคืนเข้าไปหรือยัง นะแล้วก็ เงินทั้งหมดที่จิตรลดาโครงการจิตรลดาให้มานะหกล้านในเริ่มแรกที่จะมารีโนเวทนะฮะห้องชั้นชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนี่ยให้เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็ ซื้อสินค้านะในปีนั้นเนี่ยก็ฉลอง เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราก็มี ทุกอย่างทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกระต่าย กระต่าย ขึ้นไปดูก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะน่าจะเปลี่ยนบ้างอะไรเงี้ยคืออยากจะให้หมุนเวียนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นฉลององค์ของพระนางเจ้าที่พระราชทานมาให้หก หกองค์นะคะตรงนี้ เราก็มีพิพิธภัณฑ์ตรงนั้นเกิดขึ้น แล้วในปีต่อมาเนี่ย ตรงที่เราเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ชีวิตณปัจจุบัน ตรงนั้นก็พันตรีสุรทัศน์ก็ช่วยให้ดิฉันเนี่ย ได้พบกับรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะ น้องของนางงามจักรวาลอภัสราเนี่ยคุณปวีณาเป็นรัฐมนตรีอยู่ ก็ไปคุยก็ ไปคุยกันที่วัดวัดสุทัศน์ตอนนั้นก็มีจัดเลี้ยงนะคือคือการท่องเที่ยวนี่ก็จะรีโนเวทเรื่องของการท่องเที่ยว เราก็เลยเอาโครงการของพิพิธภัณฑ์ผ้าเราไปเสนอ กระทรวงการท่องเที่ยวนะโดยที่ท่านปวีณาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ก็ให้งบประมาณมาสิบล้าน นะคะสร้างพิพิธภัณฑ์ชีวิตจากที่เราได้เขียนโครงการเข้าไป ได้เงินมาแล้วเนี่ยความจริงดิฉันก็ไม่ค่อยพอใจกับอาคารเท่าไหร่นะคะเราบอกว่าพิพิธภัณฑ์ชีวิตเนี่ยควรจะสะท้อนให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องผ้าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นอาคารเนี่ยขอให้ทำเป็นทรงไทยๆนะคะเพื่อที่จะได้เอาคนเนี่ยเอาชาวบ้านมาเนี่ยมาทำอธิบายมาทำเรื่องของผ้าเนี่ยจนกระทั่งสำเร็จรูปเดินเสร็จแล้วก็มาที่ร้านกิฟต์ช็อปจะได้ซื้อของกลับบ้าน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะต้องควรจะเป็น วัสดุที่ที่ที่ทำเป็นอะไรต่างๆเนี่ยจากผ้านะอันนี้ก็คืออยากจะให้เป็นแล้วที่เดินไปดูตรงนั้นเนี่ยเราก็อยากจะเห็นถึงกระบวนการตั้งแต่เริ่มเลยว่าผ้าเนี่ยประเภทฝ้ายทำจากอะไรทำยังไงปัจจุบันนี้มีการพัฒนาเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยเราเอาฝ้ายจากเมืองจีนมาเยอะเพราะว่าเราไม่ปลูกฝ้ายแล้วเราไปปลูกยางพารา นะคงนิสิตข้างหลังคงจะต้องไปทำวิจัยเนี่ยว่า จะผลิต ผ้าจากยางพาราได้ไหม นะคะแล้วจะถ้าทำแล้วจะทำได้อย่างไรด้วยไฮเทคโนโลยีของยูที่ยูเรียนมาเนี่ยก็ไปทำต่อในวันข้างหน้า มันก็จะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นก็เป็นนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นชีวิตมันเปลี่ยน ไม่ใช่เกิดจากที่ตรงไหนตรงจุดนี้จะต้องเหมือนเดิม นะ มีประจักษ์นั่นแหละที่เหมือนเดิมคืออยู่กับภรรยาคนเดิมนะเป็นสิ่งเดียวที่เปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมนอกนั้นเปลี่ยนหมด แม้แต่สังขารของพวกเราจำได้ว่าไปกับประจักษ์เนี่ย คือมีที่จริงแล้วเนี่ย เวลาไปทำวิจัยเนี่ยเราต้องโคกับที่อื่นตอนนั้นเนี่ยไปทำทหารนะฮะทหารเนี่ยจ้างจ้างเราให้ไปทำวิจัย เพราะฉะนั้นทหารจะเป็นผู้นำทางเวลาข้ามน้ำข้ามอะไรเนี่ย เนื่องจากดิฉันก็เป็นผู้หญิงคนเดียวใช่ไหม ตอนนั้นก็ตัวเล็กกว่านี้ ก็มีร้อยโทคนหนึ่ง ก็ แบกข้ามน้ำเราบอกไม่ต้องเราเดินได้แต่เขาก็จะแบกใช่ไหมปล่อยให้พวกผู้ชายเดินความจริงคนที่อ่อนแอล้มลุกคลุกคลานคือประจักษ์นะไม่ใช่ดิฉัน ตอนนี้มาเจอเขาเป็นพลโทแล้วนะอยู่ที่นี่เจอกันที่งานเนี่ย ก็บอกว่าก็แนะนำเขาให้รู้จักกับคนอื่นบอกเนี่ยนะพลโทอุกฤษเนี่ยเมื่อก่อนตอนเป็นร้อยโทเนี่ยเขาแบกดิฉันข้ามน้ำตอนไปทำวิจัยเขาก็มองดูบอกว่าตอนนี้คงแบกไม่ไหวแล้วครับอะไรเงี้ยก็แสดงว่าเราอ้วนขึ้นมากใช่ไหมตอนนั้นกำลังแลดูดีอยู่ใช่ไหมประจักษ์บอบบางอืม โอเคละอันนี้ก็เป็นเรื่องว่าที่มาที่ไปของพิพิธภัณฑ์ผ้านะคะเป็นอย่างไรมาถึงวันนี้วันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไหมมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าหนึ่งเราก็จะมองเห็นข้างล่างนี้พอเรา ดูว่าผ้าทออย่างไรเราก็สืบไปดูว่าที่ไหนเขาทำผ้า ลวดลายอย่างไรเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเราก็มีเจตนาว่าแต่ละจุดแต่ละจุดเราอยากจะให้มีผ้าจากชุมชนผ้าจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเพราะว่าแค่บางระกำนะที่มีไทยดำอยู่เนี่ย ที่เราว่าลาวโซ่งอ่ะใช่ไหมเขาก็จะแต่งตัวไม่เหมือนกับเราวิถีชีวิตเขาก็ไม่เหมือนกันคราวที่แล้วเนี่ยเราทำ presentation เรามี exhibition เนี่ยเกี่ยวกับอาหารของกลุ่มชาติพันธุ์นะ ที่นี่ก็จัดยังบังคับให้เราไปนั่งกินตรงนั้นเลยใช่ไหมตรงที่พิพิธภัณฑ์ชีวิต แต่หลังนี้ก็อยากจะฝากท่านรองและท่านผู้ช่วยนะฮะฝ่ายกิจการนิสิตเนี่ยว่าถ้าสามารถจะทำได้ขอให้โร rotate นะฮะ วิถีชีวิตห้า ด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยนะคะตอนนี้สถาปัตย์บางคนก็ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยเกี่ยวกับสถาปัตย์นะศิลปกรรมของพื้นถิ่น นะดังนั้นกำลังคุยกับอาจารย์ประจักษ์ ไม่ใช่ จิรวัฒน์กับ กลุ่มศิลปะเนี่ย ว่าเราจะตั้งตรงนี้เนี่ยให้เป็นสถาบันช่างสิบหมู่ เราจะรื้อฟื้นดูว่า พวกเราเนี่ยเดิมทีเดียวในด้านศิลปะความงามเนี่ย เราทำอะไรกันบ้าง ช่างทองช่างปั้นช่างวาดช่างเขียนช่างแกะใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมาดูวิวัฒนาการเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำวิจัยได้เยอะนิสิตระดับปริญญาตรีตอนนี้จะต้องทำวิทยา ยังมองเห็นว่าเรามีหัวข้อเนี่ยเยอะมาก นะนี่เฉพาะ แค่ประเด็นในเรื่องวิถีชีวิตแล้ววิถีชีวิตมันก็ยังมีอย่างอื่นอีกสิ่งแวดล้อมอีกนะคะที่เกี่ยวข้องทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนไปนะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นในทางการแพทย์อาจจะต้องมาศึกษาดูว่าทำไมเมื่อสูงอายุเนี่ยนะกระดูกมันหดได้อย่างไรมันทำให้ตัวเตี้ยลงเตี้ยลงใช่ไหมอาจารย์สมคิดมาก่อนก็แลดูสูงกว่านี้นะพออายุมากขึ้นก็เตี้ยลงเหมือนกับดิฉันเนี่ยเนี่ยเหมือนอาจารย์อำนวยที่นั่งอยู่เนี่ยตอนนั้นสง่างามมากเลยอยู่ที่ หอสมุดใช่ไหมอ่า นะคะอันนี้ก็คือที่มาที่ไปของพิพิธภัณฑ์ตอนนี้พิพิธภัณฑ์ของนเรศวรเราอยากจะให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ไม่ตาย นั่นก็หมายความว่าเราต้องการให้คนเนี่ยเข้ามาศึกษาหาความรู้เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นแหล่ง นะ knowledge องค์ความรู้ทั้งองค์ความรู้ที่บอกถึงกำพืชของเราแล้วก็องค์ความรู้ที่เราจะต่อยอดไปถึงวันข้างหน้าเพราะว่าชีวิตของคนที่นั่งข้างหลังนั้นเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะคะหมายความว่าพวกนิสิตที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนะอีกสิบปีข้างหน้าเราถ่ายรูปวันนี้ไว้นะอีกสิบปีข้างหน้า ถ้าไม่ ไปปรับไปแต่งในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะตรงเนี้ย เพราะฉะนั้น ก็อยากจะฝากฝ่ายกิจการนิสิตซึ่งที่จริงแล้วเป็น น่าจะมาดูแลตรงนี้โดยตรงนะคะที่จะทำอย่างไรให้เกิดการมีชีวิตชีวามันมี mobilization การที่จะเคลื่อนไหวได้ในส่วนที่เป็นพิพิธภัณฑ์ ตอนนี้นะคะทุกประเทศที่เราไปไม่ว่าจะเป็นใน อาเซียนของเราเองหรือว่าในยุโรปหรืออเมริกา ทุกๆห้าสิบกิโลเมตรเนี่ยจะมีพิพิธภัณฑ์ เพราะว่าทุกคนเนี่ยโหยหาอดีตของตัวเอง นะคะในการที่เราจะอยู่ในสังคมได้เนี่ยอย่างภาคภูมิใจเนี่ย เป็นที่ยอมรับของคนอื่นเราต้องมีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นก็คือกำพืชของเรา มันมีอะไรที่เด่นมันมีอะไรที่ดีเราถึงจะเป็นที่ยอมรับ ในสังคมได้ นะคะตรงนี้แหละ เรื่องราวที่เราจะต้องทำให้ดูตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่ knowledge อันหนึ่ง แต่สิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นกับพวกเราที่เข้ามาเยี่ยมชมก็คือว่าอยู่ได้ inspiration อยู่ได้ความบันดาลใจอะไร ในการที่จะทำชีวิตของยูเนี่ยให้มันโดดเด่นเป็นที่ยอมรับของสังคม เพราะว่าถ้าเราเป็นที่ยอมรับของสังคมแล้วเราก็จะมีความสุข นี่คือตามทฤษฎีของมาสโล นะคะ ในทางพุทธศาสนา การอยู่จะร่วมในสังคมได้นั้นต้องสร้างสามัคคีธรรมสามัคคีธรรมก็คือว่า communication จะต้องดี จะต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะอันนี้เป็นหัวใจในการที่จะมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นการที่จะอยู่ด้วยกันเนี่ย ให้เขาเป็นที่ให้ให้เขายอมรับเราเนี่ยแน่นอนที่สุด เรา